สวัสดีครับทุกท่าน ในคลิปนี้ผมจะมาชี้แจงทำความเข้าใจกับทุกท่าน ถึงการทำธุรกิจของบริษัท Top Up Tourist เพื่อให้ท่านใช้ประกอบการพิจารณาและตัดสินใจว่าจะเข้าร่วมธุรกิจหรือไม่ ประเด็นแรกที่จะต้องพูดถึงคือ บริษัท Top Up Tourist เป็นบริษัทของคนไทย ผู้ก่อตั้งคือคุณสรวัตรไพศาลสรวัตรสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่เลขที่ สองศูนย์สอง ซอยนนทรีสิบสี่ แยก หก แขวงช่องนนทรีเขตยานนาวา กรุงเทพมหานคร โดยสร้างเป็นคฤหาสน์ราคา สี่ถึงห้าร้อย ล้าน มีทุนจดทะเบียนไว้กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ถึง ยี่สิบ ล้านบาท และได้รับอนุญาตให้ดำเนินธุรกิจขายตรง จากสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค ให้จำหน่ายซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส ซึ่งเป็นบริษัทเดียวในประเทศไทย ที่ได้รับอนุญาตให้จำหน่ายแอปพลิเคชัน ในรูปแบบขายตรงหรือเครือข่าย ทีนี้มาดูกันว่าแอปพลิเคชันคืออะไร แอปพลิเคชันก็คือแพลตฟอร์มที่ใช้สร้างฐานข้อมูลขนาดใหญ่ เพื่อรวบรวมข้อมูลของสมาชิกไว้ ที่เรียกกันทั่วไปว่า Big Data ตัวอย่างของแอปพลิเคชัน เช่น Facebook Line Amazon GrabFood Foodpanda หรือแม้กระทั่ง เซเว่น อีเลฟเว่น จะสังเกตได้ว่าเจ้าของแอปพลิเคชันต่างๆ จะมีฐานะร่ำรวยมั่งคั่งในระดับมหาเศรษฐีทุกคน เพราะเขาเหล่านั้นนำฐานข้อมูลของพวกเราที่เล่นไลน์เล่นเฟซไปสร้างรายได้จากการรับโฆษณาให้กับบุคคลหรือธุรกิจต่างๆ ส่วน เซเว่น อีเลฟเว่น เจ้าสัวได้ซื้อลิขสิทธิ์ เซเว่น อีเลฟเว่น มาจากต่างประเทศ แล้วนำมาทำกำไรด้วยการขายแฟรนไชส์ให้กับผู้ที่ต้องการเปิดสาขา เซเว่น อีเลฟเว่น เหมือนกับที่เรากำลังจะนำแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส ไปสร้างรายได้โดยการขายลิขสิทธิ์ต่อนั่นเอง ทุกคนคงไม่ปฏิเสธว่าต้องการเป็นเจ้าของแอปพลิเคชันกันแล้วใช่ไหมครับแต่แอปพลิเคชันที่กล่าวถึงข้างต้น ถูกสร้างมาในระบบทุนนิยม ต้องใช้เงินทุนจำนวนมหาศาลจึงจะได้เป็นเจ้าของ เราไม่สามารถที่จะเข้าถึงหรือจับต้องได้ แต่บริษัท Top Up Tourist ได้คิดค้นแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส ขึ้นมา เพื่อเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้สร้างฐานข้อมูลขนาดใหญ่ และแบ่งปันให้กับคนรากหญ้าได้เป็นเจ้าของ และร่วมกันสร้าง Big Data เพื่อสร้างรายได้ทำให้พ้นจากความยากจนในราคาที่คนรากหญ้าสามารถจับต้องและเป็นเจ้าของได้ เมื่อท่านตัดสินใจเป็นเจ้าของแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส โดยการซื้อลิขสิทธิ์ต่อจากผู้แนะนำแล้ว ท่านสามารถนำลิขสิทธิ์ไปแนะนำต่อให้กับผู้ที่สนใจ และสามารถทำรายได้ได้ตลอดไปถึงลูกหลาน ขอย้ำว่าลงทุนซื้อลิขสิทธิ์เพียงครั้งเดียว สามารถสร้างรายได้ได้ตลอดไป และเนื่องจากเราทำธุรกิจแบบเครือข่าย จึงทำให้เรามีคะแนนจากการที่ตัวของท่านเอง หรือสมาชิกในเครือข่ายของท่านไม่จำกัดชั้นลึกนำลิขสิทธิ์ ไอ ที เอส ไปแนะนำให้กับผู้ที่สนใจระบบจะนำคะแนนมาคำนวณเป็นรายได้ให้ท่านแบบรายวันเลยทีเดียว ท่านสามารถนำแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส ไปรับเติมเงินมือถือให้กับใครก็ได้ โดยระบบจะบันทึกคะแนนและคำนวณเป็นโบนัสให้ท่านทุกเดือน จะรวมคะแนนของสมาชิกในเครือข่ายของท่านที่นำแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส ไปเติมเงินมือถือด้วยอีก แปด ชั้นลึก ท่านสามารถนำร้านค้าสินค้าหรือบริการมาเข้าร่วมในแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส ได้ โดยในแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส ของเรา ณ ปัจจุบันมีสมาชิกกว่า สอง ล้าน user ท่านสามารถจับจ่ายใช้สอยสินค้าหรือบริการในแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส โดยระบบจะทำการบันทึกคะแนนของท่าน และสมาชิกในเครือข่ายของท่านอีก แปด ชั้นลึกไว้คำนวณเป็นโบนัสให้ท่านทุกเดือน สินค้าและบริการในแอปพลิเคชันของเรา จะเป็นสินค้าที่สมาชิกและบริษัท partner นำมาเข้าร่วม โดยบริษัท Top Up Tourist มิได้ผลิตหรือจำหน่ายสินค้าอื่นใด แข่งกับสมาชิกนอกจากจำหน่ายแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส เพียงอย่างเดียว เหมือนกับสมาชิกซื้อขายสินค้าและบริการ ภายในแอปพลิเคชันกันเองไม่ผ่านนายทุน หรือพ่อค้าคนกลาง จึงทำให้บริษัทมีเงินโบนัสมาจ่าย คืนให้กับสมาชิกมากน้อยอยู่ที่จำนวนเครือข่ายที่สมาชิกสร้างขึ้นมา ต่อไปเป็นเรื่องที่จะต้องมาทำความเข้าใจกันในประเด็นที่ สอง คือบริษัท Top Up Tourist หรือสมาชิกไม่ได้ขายโปรมือถือแต่อย่างใด แต่บริษัทยักษ์ใหญ่ค่ายมือถือค่ายหนึ่ง เล็งเห็นว่าแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส ของเราเป็น Big Data มีสมาชิกกว่า สอง ล้าน user ดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้น เขาต้องการขยายฐานลูกค้า จึงได้นำโปรมือถือมาเข้าร่วมดิวในแอปพลิเคชันของเรา ให้สมาชิกได้ใช้โปรดีๆ และถูกๆ ส่วนเขาได้ฐานลูกค้าครับ เห็นไหมครับ ธุรกิจของบริษัท Top Up Tourist ไม่ต้องแบก ไม่ต้องขายสินค้าแต่อย่างใด เรามีหน้าที่ขยายแพลตฟอร์มสร้างเครือข่าย โดยมีแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส เป็นระบบให้เท่านั้นเอง สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อผู้ที่ส่งคลิปให้ท่านได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
ไม่ต้องแบกไม่ต้องขายสินค้า ไม่ต้องบ้าที่จะอบรม ไม่ต้องฝึกเป็นคนเหนือคน